สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆผู้ที่รักผู้ที่ชื่นชอบพระเครื่องวัตถุมงคลเครื่องรางของขลังนะครับ วันนี้เฮงดีพระบ้านพระราคาถูกพระราคาหลักร้อยมาจะเจอกับพี่ๆอีกแล้วใน EP ที่ 346 สวัสดีพี่ๆยามเช้ายามสาย <laughs> ยามเช้าหรือว่ายามสายๆของวันจันทร์ที่ 15 เมษายน 2567 นะครับพี่ วันนี้เปรียบเสมือนวันสุดท้ายของวันสงกรานต์แล้วครับพี่ๆครับ วันสุดท้ายของวันสงกรานต์ 15 เมษายน 2567 ครับพี่ แต่ก็เหมือนเดิมครับพี่ ไม่ว่าจะเป็นวันที่ 1 วันที่ 2 วันที่ 3 วันนี้เรามีโปรโมชั่นพิเศษเอามาแบ่งปันพี่ๆเหมือนเช่นเคยนะพี่น้องขอแค่พี่ ดูให้ใช่ดูให้ชอบและพี่ทักทายน้องได้เลยนะครับพี่ใจร้อนไม่โทรได้เลย 0962594093 จะ add ไลน์ก็ ID ไลน์เฮงดี789 และสำหรับพี่ๆลูกค้าใหม่ไม่ต้องกังวลใจนะครับพี่ทางร้านมีบริการเก็บเงินปลายทาง ให้พี่ๆสบายใจกันได้เลยว่า ในหน้าสงกรานต์แบบนี้จะถึงพระเนี่ยจะถึงมือพี่ๆอย่างแน่นอนนะพี่เนาะลองดูครับพี่ พระวันนี้มีโปรโมชั่นเหมือนเดิม พี่ๆลองดูครับพี่ พระเนี่ยมีประมาณนี้เลยเนาะน้องให้ดูก่อนดูเลยครับพี่เบื้องต้นมีพระประมาณนี้ ลองดูเลยครับพี่ชอบรายการไหนทักทายน้องได้ ถ้าน้องไปไวเกินไป พี่ๆขอดูรูปเพิ่มเติมได้เนาะเข้าใจว่าวันนี้พี่ๆหลายท่านกำลังเดินทางกลับ พี่ๆหลายท่านกำลังจะพาครอบครัวไปท่องเที่ยวเนาะพี่น้องเพราะว่าเป็นวันหยุดก็เปรียบเสมือนเป็นวันหยุดวันสุดท้ายเพราะว่าวันที่ 16นะครับพี่ยังเป็นวันชดเชยอีก1วันนะครับพี่เนาะบางท่านก็อาจจะเริ่มเดินทางกลับแล้ว บางท่านก็ยังอยู่ แต่ก็เหมือนเดิมครับพี่มีโปรโมชั่นให้เหมือนเดิม 13 14 15 16 มีโปรโมชั่นวันหยุดพิเศษ วันหยุดยาววันหยุดปีใหม่ไทยวันหยุดวันสงกรานต์แบบนี้ มีโปรโมชั่นให้พิเศษแต่น้องเนี่ยขอความกรุณาคือ น้องมีลงให้วันละคลิปนะพี่เนาะแต่ว่าหลังจากวันที่ 16 ไป 17นะพี่ตั้งแต่วันที่ 17 ไปแล้วก็เหมือนเดิมครับพี่มีเช้าเย็นเหมือนเช่นเคยนะพี่น้องมีตี 5และ4โมงเย็นเหมือนเช่นเคยครับพี่หลังจากวันที่10ตั้งแต่วันที่ 17 เป็นต้นไปนะพี่น้องมีตี 5และ4โมงเย็นนะครับพี่ในช่วงวันหยุดยาวๆแบบนี้น้องขอ1คลิปเพื่อว่าน้องจะไปพักผ่อนบ้างอะไรบ้างนะพี่เนาะเพราะว่าพี่ๆขอมาว่าแม่เหงาเหลือเกินว่าไปไม่ได้ไปเที่ยววันหยุดไม่ได้ไปเที่ยวสงกรานต์ที่ไหนกับเขาหรอกอยู่บ้านนี่แหละอยู่บ้านพักผ่อนอยู่ที่บ้านเนาะขอ1คลิปก็ยังดีกลัวจะเหงาอ้าวน้องจัดให้ครับพี่แล้วจัดให้ไม่พอมีคลิปให้ไม่พอเอาโปรโมชั่นพิเศษไปเอาโปรโมชั่นพิเศษไปเอาใจพี่ๆเหมือนเช่นเคยครับพี่องค์ละ300 บาท ทุกๆองค์ที่น้องลงนะครับพี่นี่ดูเลยบนถาดใบนี้ครับพี่องค์ละ300 บาท4องค์4องค์พี่คัดมาเลย4องค์ 1,000 เท่านั้นโปรโมชั่นพิเศษสำหรับวันสงกรานต์แบบนี้วันสงกรานต์ปี2567เอามาเอาใจพี่ๆเอามาแบ่งปันพี่ๆราคาถูกๆเอาจัดโปรโมชั่นร้อนๆไปเลยครับพี่ลองดูนะพี่เนาะชอบรายการไหนทักทายน้องได้อยากดูรูปเพิ่มเติมก็สอบถามได้เลยครับพี่ยินดีให้บริการนะพี่นะวันนี้เราไปเริ่มต้นรายการแรกกันก่อนดีกว่าครับพี่เริ่มต้นรายการแรกกันที่นี่เลยครับพี่โอ้โหดูนี่ครับพี่ เอาพระกรุเก่าๆพี่ๆชอบพระกรุเก่าๆไหมครับพี่แบบนี้ซุ้มเสมาทิศแบบนี้ครับพี่ซุ้มเสมาทิศแบบนี้เนื้อชินตะกั่วเก่าดีสวยดีพี่ๆลองดูครับพี่เก่าดีสวยดีมีตลับเก่าๆให้1ใบพี่ๆมีตลับเก่าๆให้1ใบน่าจะซูมเยอะไปนิดนึงอ้าวประมาณนี้เอาซูมประมาณนี้ดีกว่านะพี่น้องกำลังสวยเลยซูมประมาณนี้กำลังสวยเลยพี่ๆลองดูนี่เลยลงกล้องให้ดูหน่อยชินตะกั่วเก่าๆแบบนี้เนื้อตะกั่วเก่าๆแบบนี้ลองดูเผื่อพี่ๆท่านใดชอบก็300บาท300 บาททุกรายการพี่คัดมาเลย4องค์ 1,000 เท่านั้นอ้าวน้องจะไม่ตีกระดิ่งแล้วกันนะพี่เนาะเอาไปเลยพี่เอาแบบยาวๆไปเพราะพี่ๆรู้อยู่แล้วพี่ๆทราบกันดีอยู่แล้วว่าทุกๆองค์บนถาดใบนี้ที่นำมาเสนอ300 บาทเท่านั้นพี่ๆลองดูครับพี่300 บาท1องค์เอ้ย4องค์ 1,000 พี่ๆจัดไปนะพี่เนาะรายการต่อมาเป็นพระคงลำพูนแบบนี้องค์แบบเข้มๆครับพี่มีการทาลักเพื่อเก็บรักษาผิวพรรณแบบนี้พี่ๆลองดูนะ สวยงามดีคลาสสิกดีครับพี่นี่ดูสวยงามดีคลาสสิกดีพระบ้านๆแบบนี้ครับพี่ๆครับพระบ้านๆแบบนี้เลยพระคงลำพูนครับพี่เหมือนมีการทาลักเพื่อเก็บรักษาผิวไว้แบบนี้องค์ก็เลยออกสีเข้มๆดำๆแบบนี้นะพี่เนาะสวยงามดีแบบนี้ก็300 บาทลองดูพี่ๆลองดูครับพี่300 บาททุกองค์พี่ๆโอ้โหโปรโมชั่นวันนี้ดุเด็ดเผ็ดร้อนเอาใจพี่ๆในช่วงโอ้โหวันนี้เขาเรียกว่าอะไรนะพี่ใกล้จะหมด เทศกาลวันหยุดเลยนะพี่น้องแบบนี้ครับพี่ก็จะมีวันหยุด13 14 15แล้วก็ชดเชยวันที่16อีก1วันพี่ๆเรามาเจอกันทุกๆวันครับพี่เนาะเรามาเจอกันทุกๆวันเลย13 14 15 16เนี่ยน้องมีให้วันละ1คลิปเนาะช่วง4โมงเช้าเรามาเจอกันครับพี่ๆแล้วก็ไม่เป็นไรพี่กดไลค์กดแชร์ไว้เนาะพี่ๆครับ กดไลค์กดแชร์ไว้พี่ๆแล้วกดติดตามไว้ครับพี่เวลาน้องลงคลิปใหม่จะได้ไม่พลาดนะพี่เนาะรายการต่อมาเป็นพระล่วงนั่งหูยานแบบนี้สวยงามดีชิ้นตะกั่วเก่าๆสวยงามดีแบบนี้ชิ้นตะกั่วเก่าๆแบบนี้ก็เอาแค่300 บาทจัดไปพี่300 บาททุกๆองค์เลย4องค์ 1,000 พี่จับคู่ไปเลยนะมีพี่ท่านนึงบอกว่าชอบแค่3องค์โอ้โหน้องนี่หนักใจเลยพี่กราบขอร้องนะพี่เอาอีก1องค์แล้วพี่น้องเพิ่มอีก1องค์เพิ่ม100เดียวพี่ๆจะได้รับพระไปเลย4องค์ 1,000 บาทลองดูครับพี่1องค์300เอาไป3องค์900แล้วพี่เพิ่ม100ไปเลยได้4องค์ 1,000 ลองดูครับพี่แบบนี้โอ้โหดูครับพี่พระมเหสวนสวยงามดีครับพี่พิมพ์2หน้าเนื้อตะกั่วแบบนี้แล้วมีการทาทองทารักมามีการแปะทองทาทองมาแบบนี้สวยงามคลาสสิกดีพี่ๆลองดูครับพี่พระมเหสวนเนื้อตะกั่วครับพี่สวยงามดีเก่าดีแบบนี้ลองดูครับพี่มีการทาทองด้วยนะ มีการปิดทองมีการทาทองมาแบบนี้พี่ๆลองดูครับพี่เก่าดีสวยดีนะพี่น้องแบบนี้ลองดูครับพี่พระมเหสวนแบบนี้ก็300 บาทเท่านั้นพี่ๆลองดูครับพี่รายการต่อมาเป็นชินราชครับพี่ชินราชแบบนี้ใบเสมาโอ้โหดูครับพี่เนื้อว่านแบบนี้ว่านแห้งๆเก่าๆพี่ๆลองดูว่านแห้งเก่าดีสวยดีครับพี่แบบนี้มีตลับ1ใบเป็นว่านหน้าเงินแบบนี้สวยงามดีครับพี่โอ้โหสวยจริงๆชินราชใบเสมาแบบนี้สวยงามดีพี่ๆลองดูครับพี่ว่านหน้าเงินแบบนี้ลองดูก็แค่300 บาทเท่านั้นพี่ๆทุกๆองค์วันนี้โปรโมชั่นเหมือนเช่นเคยครับพี่วันที่13 14 15 16มีโปรโมชั่น300 บาททุกองค์4องค์ 1,000 พี่ๆจัดไปพี่นี่โอ้โหบอกให้เลยว่าพี่ครับผมว่า สมมติพี่ชอบ2องค์ไปชวนเพื่อนมาซื้ออีก2องค์ได้4องค์เท่ากับ 1,000 บาทครับพี่ตกเฉลี่ยองค์ละ250 บาทถูกถูกถูกกว่านี้ไม่มีที่ไหนแล้วครับพี่ลองดูนะพี่เนาะลองดูเลยครับพี่แบบนี้ หลวงปู่ทวดเนื้อว่านมีตลับให้ด้วยโอ้โหดูครับพี่มีตลับให้แล้วพี่เอาไปขึ้นคอได้เลยเนี่ยพี่อย่างนี้ครับพี่ไม่ต้องห่วงครับพี่ แจ้งที่อยู่ได้เลยนะพี่น้องเดี๋ยววันพรุ่งนี้น้องจัดส่งให้เดี๋ยววันพรุ่งนี้วันที่16เดี๋ยวน้องจัดส่งให้พอดีพี่เลิกกลับจากสงกรานต์ไปถึงบ้านมีพัสดุไปวางหน้าบ้านให้เรียบร้อยพี่ๆลองดูครับพี่แบบนี้หลวงปู่ทวดเนื้อว่านแบบนี้เก่าดีสวยดีครับพี่เก่าๆสวยงามดีแบบนี้เลยพี่เก่าๆสวยงามดีแบบนี้เนาะพี่เนาะสวยงามดีน่ารักดีพี่ๆเนื้อว่านเก่าๆแก่งๆแบบนี้ครับพี่ลองดูก็แค่300 บาทพี่ๆท่านใดชอบจัดไปครับพี่อย่าได้พลาดอย่าได้รีรอครับพี่ระวังไม่ทันนะพี่ๆเพราะพระมีเท่านี้พระมีเท่านี้พระที่จัดโปรโมชั่นมีเท่านี้ไม่มีเสริมพี่ๆหมดแล้วหมดเลยนะครับพี่ระวังไม่ทันนะพี่น้องรายการต่อมาเป็นเหรียญหลวงพ่อกวยชุตินทโรแบบนี้กระไหลทองสวยงามดีครับพี่อันนี้ไม่ทราบรุ่นนะพี่เนาะอันนี้ไม่ทราบรุ่นแต่มีการเลี่ยมพลาสติกให้เรียบร้อยแล้วครับพี่เลี่ยมพลาสติกให้เรียบร้อยแล้วหลวงพ่อกวยชุตินทโรแบบนี้ลองดูแล้วกันครับพี่ดูโอ้โหที่ระลึกงาน ผูกพัทธสีมาปี 2521 แบบนี้ก็ดูสวยงามดีพี่ๆลองดูครับพี่แต่ผมดูเหมือนจะเป็นย้อนยุคนะพี่น้องย้อนยุคแบบนี้แต่ว่าทำเป็นปี 2521 แบบนี้พี่ๆลองดูครับพี่ เป็นกระไหลทองนะพี่น้องหลังยันหนุมานแบบนี้ถ้าพี่ๆชอบนะจัดไปเลยพี่ๆครับพี่แต่ดูเหรียญก็สวยงามดีครับพี่เหรียญก็สวยงามดีนะพี่ๆลองดูครับพี่หลวงพ่อกวยชุตินทโรแบบนี้วัดโคสิตารามพี่ๆลองดูครับพี่สวยงามดีนี่ดูยันคมๆสวยงามดีครับพี่ยันคมๆสวยงามดีนะพี่น้องแบบนี้น่าจะเป็นการย้อนยุคปี 2521แหละครับพี่เลี่ยมกันน้ำมาให้เรียบร้อยก็แค่300 บาทเท่านั้นพี่ๆลองดูครับพี่รายการต่อมาโอ้โหบอกได้เลยว่าไม่น่าเชื่อว่าจะอยู่ในแรง300 บาทพี่ๆวันนี้เอามาเอาใจพี่ๆจริงๆครับพี่หลวงพ่อพรหมวัดช่องแคแบบนี้เหรียญครั้งที่1รุ่น2เหรียญครั้งที่1รุ่น2หลวงพ่อพรหมวัดช่องแคแบบนี้พี่ๆลองดูโอ้โหผิวแบบนี้พี่ๆไม่ชอบใช่ไหมครับพี่ เหรียญสวยจริงๆพี่ๆครับเหรียญสวยจริงๆรายละเอียดสวยงามคมชัดมากๆแล้วบอกได้เลยว่าวันนี้โอ้โหไม่น่าเชื่อว่าจะเอามาแบ่งปันในราคาแค่300 บาทพี่ๆลองดูครับพี่สวยงามดีตัวยันคมชัดริ้วจีวรคมๆพี่ๆลองดูครับพี่หลวงพ่อพรหมวัดช่องแคแบบนี้สวยงามดีครับพี่เม็ดปลาเป็นพี่เป็นเม็ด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 แบบนี้เลยสวยงามนะพี่เนาะตัวตัดแบบนี้ครับพี่ตัวตัดแบบนี้นะนี่ดูตัวหนังสือที่ครับพี่อายุ79 ปีแบบนี้พรรษา8 9 59ครั้งที่1แบบนี้ครับพี่วัดช่องแคพี่ๆลองดูครับพี่แบบนี้ก็แค่300 บาทเท่านั้นพี่ๆลองดูครับพี่ก็แค่300 บาทเท่านั้นเนาะพี่เนาะ4 องค์ 1,000 พี่ชอบพี่จัดไปเลยเอาพี่ๆท่านใดจะเลื่อนงานเลื่อนตำแหน่งพี่ๆอย่าลืมองค์นี้เลยครับพี่เลื่อนสมณศักดิ์08หลวงปู่ทวดวัดช้างให้แบบนี้เนื้อทองแดง เลื่อนสมณศักดิ์08โอ้โหดูครับพี่พระครูวิสัยโสพลวงเล็บอาจารย์ทีมแบบนี้งานเลื่อนสมณศักดิ์08แบบนี้พี่ๆลองดูครับพี่เนื้อทองแดงผิวบ้านๆแบบนี้เลี่ยมพลาสติกมาให้เรียบร้อยพระผิวบ้านๆผิวเดิมๆหน้าตาคมชัดดีรายละเอียดก็ยังดูสวยงามคมชัดดีพลาสติกนี่เก่ากึกเลยครับพี่พลาสติกเก่าๆแบบนี้พี่ๆลองดูโอ้โหดูสวยงามดีครับพี่สวยงามดีเนาะพี่เนาะแบบนี้ครับพี่หลวงปู่ทวดวัดช้างให้แบบนี้สวยงามดีเนื้อทองแดงพี่ๆลองดูครับพี่เนื้อทองแดงสวยงามดีในหน้าตาคมชัดตัวหนังสือตัวยันยังดูคมชัดดีพระครูวิสัยโสพลวงเล็บอาจารย์ทิมแบบนี้งานเลื่อนสมณศักดิ์08พี่ๆลองดูครับพี่สวยงามดีแบบนี้ถ้าพี่ๆชอบก็แค่300บาทเท่านั้นไม่น่าเชื่อหรอกครับพี่เลื่อนสมณศักดิ์08จะมาอยู่ในจัดโปรโมชั่น นานๆทีครับพี่ผมบอกได้เลยว่าเหรียญอย่างนี้ต้องมี500ขึ้นไปนะพี่เนาะลองดูครับพี่ถ้าชอบถ้าใช่พี่จัดไปครับพี่รายการต่อมาเป็นเหรียญหลวงพ่อวัดไร่ขิงแบบนี้โอ้โหสวยงามมาก ให้บรรยายด้วยภาพดีกว่านะพี่เนาะนี่ สวยงามจริงๆครับพี่ๆครับ ไม่รู้จะพูดอะไรเลยพี่สวยงามจริงๆอย่างนี้ครับพี่แล้วผมบอกไว้ก่อนนะพี่ๆนะพระที่เอามาแบ่งปันที่เป็นจัดโปรโมชั่น300บาทเนี่ยครับพี่ไม่ใช่พระมีปัญหาไม่ใช่พระแตกหักไม่ใช่พระลั่นไม่ใช่พระ ผิวเขาเรียกว่าอะไรพี่ไม่มีตำหนิอะครับพี่ถ้ามีตำหนิก็อาจจะเป็นพระเนื้อผงก็จะมีบิ่นกระเทาะนิดหน่อยเท่านั้นไม่มีหักไม่มีซ่อมอะไรอย่างเงี้ยครับพี่พระเหรียญก็อยู่ในสภาพน่ารักขึ้นไปครับพี่ไม่มีที่แบบโอ้โหเละเทะมาเลยไม่มีครับพี่300บาทคุณภาพยังคงเดิมวันนี้แค่เอามาจัดโปรโมชั่นเอาใจพี่ๆต้องกราบขอบพระคุณพี่ๆที่ให้ความเขาเรียกว่าอะไรพี่ให้ความเมตตาให้ความเขาเรียกว่าอะไรให้ความเอ็นดูน้องนะพี่เนาะเพราะว่าช่วงสงกรานต์เป็นช่วงพักผ่อนครับพี่ช่วงวันหยุดยาวๆแบบนี้เป็นช่วงพักผ่อนแต่พี่ๆไม่เคยหนีน้องเลยพี่ๆบอกว่ามาเลยพี่ๆอยากดูแล้วพี่ๆก็ไม่ทิ้งน้องครับพี่พี่ๆอยู่กับน้องเลยทุกท่านเลยเนาะพี่เนาะแล้วก็อุดหนุนน้องด้วยอุดหนุนน้องด้วยพี่ๆต้องกราบขอบพระคุณจริงๆครับพี่ที่โอ้โหให้ความเมตตาน้องมากๆเลยครับพี่อันนี้เป็นเหรียญหลวงพ่อวัดไร่ขิงนะพี่น้องแบบนี้สวยงามดีเนื้อทองแดงสวยๆแบบนี้วันนี้ได้มีโอกาสเอามาแบ่งปันจัดโปรโมชั่นครับพี่แค่4วันเท่านั้น13 14 15 16เรามีโปรโมชั่น300บาททุกองค์4องค์ 1,000 เท่านั้นครับพี่ๆลองดูแบบนี้เนาะพี่เนาะเนื้อทองแดงสวยงามดีแบบนี้หลวงพ่อวัดไร่ขิงก็300บาทจริงๆครับพี่300บาทถ้าพี่ๆไม่เชื่อนะว่า300บาทจริงไหมไม่ต้องโอนเงิน ไม่ต้องโอนเงินครับพี่บอกน้องได้เลยว่าขอบอกน้องบอกที่อยู่น้องได้เลยครับพี่ แล้วไม่กี่วันครับพี่1-2 2-3 วันประมาณนี้ครับพี่พระไปถึงหน้าบ้านพี่เจ้าหน้าที่ไปรษณีย์ไปถึงหน้าบ้านพี่จ่ายเงินกับเจ้าหน้าที่ไปรษณีย์แกะพระออกมาดูได้เลยเป็นองค์ที่พี่ต้องการแน่นอนนะพี่เนาะลองดูครับพี่นี่เลยพี่ๆครับนี่รายการต่อมาหลวงพ่อบ่ายวัดช่องลมแบบนี้เหรียญเก่าๆโอ้โหเหรียญเก่าเหรียญดีเหรียญปีลึกแบบนี้พี่ๆลองดูสิครับพี่ไม่น่าเชื่อนะพี่เนาะเอามาจัดโปรโมชั่นให้พี่ๆครับวันนี้บอกได้เลยว่าไม่ควรพลาดอย่างยิ่งครับพี่13 14 15 16เนี่ยช่วงเนี้ยผมบอกได้เลยว่าคืนกำไรเลยครับพี่คืนกำไรเลยพี่ๆท่านใดไม่ได้ไปไหนครับพี่ว่างเว้นต่อการไปเที่ยวพักผ่อนเนาะนี่มารับชมครับพี่ผมบอกได้เลยว่าคุ้มค่าแน่นอนครับพี่ไม่ทำให้พี่ผิดหวังนะครับพี่แบบนี้หลวงพ่อป่ายวัดช่องลมแบบนี้เหรียญเก่าๆครับพี่ดูแล้วเลี่ยมโอ้โหเลี่ยมสุดๆของความเก่าเลยครับพี่เลี่ยมคลาสสิกวินเทจเลยครับพี่ๆครับแบบนี้เนาะนี่เก่าๆเก่าๆอย่างนี้จริงๆพี่เก่า เก่าๆบ้านๆแบบนี้ลองดูครับพี่หลวงพ่อบ่ายวัดช่องลมแบบนี้ดูพลาสติกสิครับพี่แห้งแกรกเลยพี่พลาสติกแห้งแกรกเลยนะพี่ต้องแบบนี้2461แบบนี้ถ้าพี่ๆชอบนะเนื้อทองแดงแบบนี้พี่ๆลองดูครับพี่อย่างนี้ก็แค่300 บาทเท่านั้นพี่ๆครับ300 บาทพี่ๆลองดูเลยแค่300 บาทพี่ๆเป็นเจ้าของได้เลยครับพี่อ้าวพี่ๆถามว่าเมื่อวานพี่ๆโทรมาถามว่า1องค์ส่งไหม1องค์ก็ส่ง2องค์ก็ส่ง3องค์ก็ส่ง4องค์ 1,000 ผมก็ส่งครับพี่ไม่มีบวกเพิ่มเติมครับพี่ อันนี้300ก็คือ300 4องค์ 1,000 ก็คือ4ก็คือ4องค์ 1,000 ไม่มีบวกเพิ่มเก็บเงินปลายทางก็ไม่บวกเพิ่มพี่ๆจัดไปวันนี้บอกได้เลยว่า13 14 15 16 4วันโปรโมชั่นพิเศษไม่มีบวกเพิ่มค่าจัดส่งเก็บเงินปลายทางก็ไม่มีบวกเพิ่มราคาที่แจ้งไปราคานั้นเท่านั้นเลยครับพี่เนาะลองดูครับพี่ชอบอะไรกันไหนทักทายน้องได้เนาะพี่เนาะอย่างนี้ครับพี่หลวงปู่ทวดนะพี่ๆลองดูหลวงปู่ทวดหลวงปู่ทวดครับพี่เหรียญหล่อหลวงปู่ทวดนะพี่เนาะออกวัดโคกหมูแบบนี้ออกวัดคอกหมูแบบนี้พี่ๆลองดูครับพี่เก่าดีสวยดีเป็นเหรียญหล่อเก่าๆสวยงามดีหลวงปู่ทวดวัดคอกหมูแบบนี้พี่ๆลองดูครับพี่โลหะนี่เก่าๆแบบนี้เลยพี่โลหะนี่เก่าๆแบบนี้เลยพี่ๆลองดูเก่าดีสวยดีนะพี่เนาะเก่าๆสวยงามดีแบบนี้พี่ๆลองดูครับพี่เก่าๆสวยงามดีแบบนี้โอ้โหคอกหมู พี่ๆลองดูเลยครับพี่ออกวัดคอกหมูแบบนี้โอ้โหสวยงามดีครับพี่เก่ากึกเลยครับพี่แบบนี้เก่าๆสวยงามดีอย่างนี้ก็300นะพี่นะอย่างนี้ก็300ครับพี่รายการต่อมาเป็นหลวงปู่สุขวัดปากคลองมะขามเท่าเหรียญหล่อโลหะแบบนี้โลหะผสมแบบนี้พี่ๆลองดูเก่าดีสวยดีครับพี่ข้างหลังมีรอยจานนะพี่นะด้านหลังมีรอยจานเลยพี่ๆไม่ต้องห่วงมีรอยจานอย่างนี้โอ้โหดูครับพี่ดูอันนี้คราบความเก่าครับพี่คราบความเก่าบ้านๆแบบนี้เลยครับพี่เกาะติดอยู่แต่ผมบอกได้เลยว่ายังเห็นรอยจานอยู่อย่าไปล้างออกนะพี่นะผมบอกได้เลยว่าอย่างนี้คลาสสิกดีครับพี่อย่างนี้คลาสสิกดีถ้าพี่ๆเอาไปล้างออกนะหมดเลยหมดความคลาสสิกเลยพี่ๆลองดูแบบนี้โอ้โหดูเหรียญหล่อเก่าๆแบบนี้ครับพี่หลวงปู่สุขปากคลองมะขามเฒ่าประพามณฑลข้างรัศมีแบบนี้ก็เอาแค่300 บาทพี่ๆบอกได้เลยว่าวันนี้ราคาพิเศษเอามาแบ่งปันจริงๆนะพี่เนาะรายการต่อมาเป็นพระกริ่งอันนี้หล่อเก่าผมบอกได้เลยว่าหล่อเก่าสวยงามมาก กริ่งเนี่ยอาจจะดังแต่ไม่ได้ชัดมากครับพี่เพราะว่าอาจจะมีตรงนี้ครับพี่อุดกิ่งเนี่ยเขาหลุดเข้าไปหน่อยนึงนะพี่เนาะตรงนี้เขามีหลุดเข้าไปนิดนึงใต้ฐานที่เขาอุดกิ่งเนี่ยพี่อาจจะอุดเข้าไปนิดนึงทำให้เนี่ยระยะจังหวะกริ่งเนี่ยน้อยลงนะพี่เนาะช่องว่างในช่วงกิ่งในกิ่งนะครับพี่น้อยลงก็เลยว่าแต่กิ่งไม่ได้ขัดนะพี่นะกริ่งไม่ได้ขัดกริ่งดังอยู่แต่ว่าอาจจะดังไม่ได้ดังกังวานครับพี่แต่องค์ที่ผมบอกได้เลยว่าได้ความคลาสสิกของการหล่อครับพี่ดูคราบขี้เบ้าคราบอะไรยังเกาะติดอย่างนี้เลยครับพี่สวยงามดีครับพี่โลหะแบบนี้ผมบอกได้เลยว่าเก่ากึกเลยพี่ๆได้มาบ้านๆแบบนี้ลองดูพี่ๆท่านใดชอบนะพระกริ่งแบบนี้ผมบอกได้เลยว่ามนต์เสน่ห์ของพระกริ่งก็คือไม่ทราบที่หรอกครับพี่ตีที่ยากมากเลยนะพี่เนาะพี่ๆท่านใดทราบที่จัดไปเลยแต่ผมบอกได้เลยว่าเห็นการหล่อแบบนี้ครับพี่หล่อโบราณหล่อเก่าๆแล้วดูได้ความคลาสสิกมาแบบนี้พี่ๆแค่นี้ก็คลาสสิกมากๆแล้วครับพี่แค่นี้ก็น่าสนใจแล้วนะพี่เนาะเนี่ยพี่ดูโอ้โหดูตรงกริ่งนะครับพี่เห็นไหมครับพี่ตรงที่เขาถือเนี่ยโอ้โหดูสวยงามจริงๆครับพี่ตรงโลหะที่โดนสัมผัสเนาะผมบอกได้เลยว่ามัน มันจริงๆพี่ๆลองดูครับพี่แบบนี้โลหะเก่าๆสวยงามดีโลหะเก่าๆแบบนี้สวยงามดีพี่ๆลองดูครับพี่เก่าดีสวยดีแบบนี้พระกริ่งอุดกริ่งมาแบบนี้ลองดูอย่างนี้ก็แค่300 บาทนะพี่เนาะ เอาแค่300 บาท4 องค์ 1,000 พี่จัดไปเลยจับคู่ไปเลยพี่องค์เดียวถ้ามันยังไม่สะใจก็เอาไปเลย4 องค์พี่ๆผมบอกได้เลยว่าถ้า4 องค์เนี่ยเหลือตกเฉลี่ยแค่องค์ละ250 บาทลดลงไปองค์ละ50 บาทเลยครับพี่คุ้มสุดๆแบบนี้ผมบอกได้เลยว่าหลังจากวันที่16ไปราคาแบบนี้หายากแล้วครับพี่ลองดูนะพี่เนาะถ้าชอบถ้าใช่พี่จัดไปพี่วันนี้เอามาแบ่งปันทุกๆองค์ที่ลงนำเสนอวันนี้ องค์ละ300 บาท4 องค์ 1,000 พี่จัดไปเลยรายการต่อมาเป็นหลวงพ่อโตวัดวิหารทองแบบนี้พี่ๆลองดูครับพี่หล่อเก่าๆโลหะเก่าๆแบบนี้แค่ค่าเลี่ยมเนี่ยตีไปละ100พี่ๆลองดูครับพี่หลวงพ่อโตวิหารทองพี่เนาะหลวงปู่สุขจะปลุกเสกครับพี่แบบนี้โลหะเก่าๆหล่อเก่าๆสวยงามดีเหรียญหลวงพ่อโตวิหารทองแบบนี้พี่ๆลองดูครับพี่โลหะเก่ากึกเลยพี่ๆครับโลหะเก่ากึกเลยแบบนี้พี่ๆลองดูเก่าๆสวยงามดีโลหะเก่าๆสวยงามดีแบบนี้ลองดูครับพี่แล้วเลี่ยมมาเรียบร้อยพี่ๆเอาไปขึ้นคอได้เลยเลี่ยมมาเรียบร้อยพี่ๆเอาไปขึ้นคอได้เลยนะพี่น้องเก่าดีสวยดีแบบนี้ก็แค่300 บาทเท่านั้นครับพี่ๆครับ300 บาทพี่จัดไปเลยนะพี่เนาะ300 บาทพี่จัดไปเลยนี่รายการต่อมาเป็นท้าวเวสสุวรรณแบบนี้ครับพี่ เป็นรูปหล่อบูชานะพี่น้องรูปหล่อบูชาลอยองค์แบบนี้หลวงเป็นท้าวเวสสุวรรณหลวงปู่สวงแบบนี้เทวดาเดินดินเทวดาเดินดินพี่ๆลองดูครับพี่อย่างนี้ครับพี่โอ้โหดูเป็นท้าวเวสสุวรรณนะพี่น้องแบบนี้ครับพี่ขนาดนี้แบบกำลังสวยเลยนะพี่น้องความสูงนี่น่าจะอยู่ประมาณนิ้วครึ่งนะพี่นะความสูงอยู่ที่ประมาณนิ้วครึ่งแบบนี้ครับพี่ รูปหล่อท้าวเวสสุวรรณแบบนี้ครับพี่เขียนไว้ข้างหน้าไว้ชัดเจนว่าหลวงปู่สวงแบบนี้หลวงปู่สวงเทวดาเดินดินแบบนี้พี่ๆลองดูครับพี่โอ้โหดูครับพี่หล่อเก่าๆสวยงามดีครับพี่หล่อเก่าๆสวยงามดีแบบนี้นี่เลยครับพี่ท้าวเวสสุวรรณหลวงปู่สวงท้าวเวสสุวรรณหลวงปู่สวงแบบนี้พี่ๆลองดูเผื่อพี่ๆท่านใดชอบนะฮะก็แค่300 บาทเท่านั้นพี่จัดไปเลยพี่จับคู่มาเลย4 องค์ 1,000 พี่ๆบอกได้เลยว่าราคาพิเศษสุดๆนะพี่น้องแบบนี้ครับพี่รายการต่อมาเป็นนี่เลยครับพี่โอ้โหพระชัยวัดองค์เล็กๆน่ารักดีผมว่าเอาไปเลี่ยมขึ้นคอนี่กำลังดีเลยครับพี่เอาไปเลี่ยมขึ้นคอนี่บอกได้เลยว่ากำลังดีเลยนะพี่น้องแบบนี้ครับพี่พระชัยวัดแบบนี้ผมดูว่าจะเป็นเนื้อสำริดนะพี่น้องแบบนี้ครับพี่ดูเหมือนจะเป็นเนื้อสำริดนะพี่ๆลองดูครับพี่อย่างนี้เก่าดีสวยดีพี่ๆลองดูครับพี่นี่ดูพระชัยวัดองค์เล็กๆกำลังน่ารักเลยครับพี่ๆครับ พระชัยวัดองค์เล็กๆกันขนาดนี้กำลังน่ารักเลยพี่ๆลองดูครับพี่สวยงามดีผมดูว่าจะเป็นเนื้อสำริดนะพี่เนาะอย่างนี้ลองดูแล้วกันครับพี่อย่างเงี้ยโอ้โหคลาสสิกเลยครับพี่ครับพระเล็กๆเนี่ยผมบอกได้เลยว่าน่ารักดีครับพี่แล้วออกการแบบเนี้ยพี่โอ้โหดูอย่างนี้กรรมวิธีการผลิตเนี่ยไม่ใช่ง่ายครับพี่อย่างนี้นะกรรมวิธีการผลิตเนี่ยไม่ใช่ง่ายครับพี่อย่างนี้เก่าดีเอาก็เอาแค่300 บาทเท่านั้นครับพี่ ลองดูเลยนะพี่เนาะเอาแค่3 บาทเท่านั้นครับพี่นี่เลยและมาถึงรายการต่อมาครับพี่นี่พี่ๆท่านใดเนาะเอาไว้บูชาได้ครับพี่เอาไว้บูชาติดร้านก็ได้พี่ๆเทพเจ้าแห่งความสำเร็จครับพี่แบบนี้พระพิฆเนศพี่ๆลองดูครับพี่สวยงามดีนะพี่เนาะสวยงามดีแบบนี้เลยพระพิฆเนศแบบนี้ครับพี่เลี่ยมจับขอบมาเรียบร้อยแต่ว่าเนี่ยอาจจะไม่ได้แน่นหนามากนะพี่นะอาจจะไม่แน่นหนามากพี่ๆลองดูครับพี่แต่ก็สามารถขึ้นคอได้นะหรือว่าพี่จะไปไว้หน้าร้านก็ได้แบบนี้ครับพี่ลองดูเอาไว้บูชาพระพิฆเนศเทพเจ้าแห่งความสำเร็จแบบนี้พี่ๆลองดูอย่างนี้ถ้าพี่ๆชอบก็เอา300 บาทพี่ๆลองดูครับพี่อย่างนี้ก็เอา300 บาทครับพี่ทุกองค์บนนี้เลยที่น้องนำเสนอไปนะครับพี่องค์ละ300 บาท4 องค์ 1,000 พี่รวบรวมมาให้ครบ4 องค์ผมว่าคุ้มแน่นอนครับพี่ถ้าพี่ยังไม่ชอบยังไม่ครบไปตามเพื่อนมาพี่ส่งลิงก์ไปพี่แชร์ไปเพื่อนพี่ดูครับพี่แล้วก็ให้เขาเลือกมาอีกสัก2 องค์ครับพี่เอามาหารกันผมว่ายังไงก็คุ้มนะพี่เนาะลองดูครับพี่รายการต่อมาเป็นพระปิดตาแบบนี้เนื้อผงคุกลักครับพี่เนื้อผงคุกลักมีการลงรักปิดทองแบบนี้พี่ๆลองดูคลาสสิกมากเก่าดีสวยดีเก่าเข้มขลังจริงๆพี่ๆลองดูมีการถักเชือกมาแบบนี้ผมบอกได้เลยว่าสุดยอดของความคลาสสิกเลยครับพี่สุดยอดของความคลาสสิกเลยพี่ๆลองดูแบบนี้ครับพี่เก่าดีจริงๆพี่ๆครับพี่ดูโอ้โหดูเก่าปึ๊กเลยนะพี่เนาะเก่าปึ๊กเลยอย่างนี้โอ้โหดูยิ่งดูยิ่งเก่ายิ่งดูยิ่งมันพี่ๆลองดูครับพี่แบบนี้เลยเก่าดีสวยดีเก่าดีสวยดีแบบนี้ครับพี่ลองดูนะพี่เนาะเก่าดีสวยดีแบบนี้โอ้โหมัดเชือกมาเต็ม steam เลยครับพี่แบบนี้คลาสสิกมากพี่ๆลองดูครับพี่เครื่องรางแบบนี้พระปิดตาแบบนี้ลองดูครับพี่อย่างนี้ถ้าพี่ๆชอบนะจัดไปพี่เอา300 บาท อย่างนี้ก็300พี่ๆลองดูครับพี่รายการต่อมาหลวงพ่อโตวิหารทองแบบนี้ขออนุญาตพี่แป๊บเดียวขออนุญาตพี่แป๊บเดียวน้องรู้สึกคอแห้งแล้วพี่น้องขอจิบน้ำหน่อยพี่ๆครับช่วงนี้อากาศร้อนจริงๆออกไปเล่นน้ำมาแล้วนะพี่พักผ่อนเยอะๆนะพี่น้องดื่มน้ำเยอะๆครับพี่เดี๋ยวน้องขออนุญาตจิบน้ำนิดนึงนะพี่น้อง จิบน้ำหน่อยให้ชื่นใจครับพี่ <coughs> จิบน้ำหน่อยให้พอชื่นใจครับพี่เนาะ โอ้เสียงใสเลยพี่เสียงใสเลยรายการต่อมานี้ครับพี่เป็นหลวงพ่อโตวิหารทองครับพี่ พระดินเก่าๆโอ้โหวันนี้พระกรุน้อยนะวันนี้พระกรุค่อนข้างน้อยครับพี่แบบนี้พี่ๆ ท่านใดที่ชอบพระกรุเก่าๆอย่างนี้ครับพี่แต่องค์นี้เขามีการปิดทองมาครับพี่ครับ องค์นี้เจ้าของเดิมหรือว่าได้มันอย่างเงี้ยครับพี่ผมไม่มั่นใจนะเดิมมาแบบนี้เลยหรือเปล่าผมไม่มั่นใจนะพี่เนาะมีการปิดทองมาด้วยพี่ๆลองดูครับพี่แบบนี้หลวงพ่อโตวิหารทองแบบนี้ครับพี่ๆครับ หลังลายไม้หลังเสี้ยนไม้แบบนี้คลาสสิกมากพี่ๆลองดูเดี๋ยวน้องลงกล้องให้ดูดีกว่านะพี่เนาะลงกล้องให้ดูเลยพี่ๆลองดูครับพี่เนี่ยเนื้อดินนี่เก่ากึกเลยนะพี่นะ เนี่ยครับพี่ตรงส่วนนูนตรงหน้าใบหน้าของหลวงพ่อเนี่ยครับพี่ผิวเขาเปิดนะพี่เนาะเราให้ได้เห็นเนื้อดินครับพี่เราให้ได้เห็นเนื้อหาเขาแบบนี้สวยงามดีเก่าดีครับพี่อย่างนี้แล้วมีการปิดทองมาก็ทำให้ดูเข้มขลังดูแบบน่าสนใจขึ้นมาอีกนิดนึงนะพี่เนาะแบบนี้ดูที่มุมมองครับพี่พี่ๆบางท่านบอกว่าสวยดีแบบนี้เนาะลองดูครับพี่ พี่ๆบางท่านก็บอกว่าอยากได้เดิมๆอยากได้ดินเดิมๆลองดูแล้วกันครับพี่พี่ๆท่านใดชอบก็จัดไปแล้วกันเนาะพี่เนาะ แบบนี้ครับพี่มีการปิดทองทาทองมาแบบนี้หลังเสี้ยนไม้แบบนี้ผมบอกได้เลยว่าแม่สุดยอดของความคลาสสิกเลยครับพี่แบบนี้บอกได้เลยว่าสุดยอดของความคลาสสิกเลยหลวงพ่อโตวิหารทองแบบนี้พี่ๆลองดูครับพี่อย่างนี้ก็เอาแค่300 บาทนะพี่เนาะอย่างนี้ก็300 บาทเท่านั้นครับพี่ครับลองดูเลยครับพี่ถ้าชอบถ้าใช่พี่จัดไปนะพี่เนาะ บอกได้เลยว่าเอามาแบ่งปันจริงๆครับพี่โปรโมชั่น13 14 15 16พี่จัดไปเลยชอบรายการไหนพี่ทักทายน้องได้ครับพี่ นี่รายการต่อมาเป็นคำหมากคำก้าวนะพี่น้องคำหมากคำข้าวหลวงพ่อฤาษีลิงดำแบบนี้เราเลี่ยมมาเรียบร้อยแล้วครับพี่เลี่ยมพลาสติกมาเรียบร้อยกันน้ำมาอย่างดีพี่เอาไปขึ้นคอได้เลยเอาไปใช้บูชาขึ้นคอได้เลยครับพี่หลวงพ่อฤาษีลิงดำแบบนี้โอ้โหลองดูครับพี่เนื้อผงพุทธคุณแบบนี้ครับพี่เก่าๆสวยงามดีแบบนี้เลยพี่ๆครับ เนื้อผงพุทธคุณแบบนี้พี่ๆลองดูเลยครับพี่เก่าดีสวยดีแล้วเลี่ยมกันน้ำมาให้เรียบร้อยแล้วพี่ๆครับเลี่ยมกันน้ำมาให้เรียบร้อยพี่ๆเอาไปใช้ขึ้นคอได้เลยเนาะพี่น้องแบบนี้ก็เอาแค่300 บาทเท่านั้นครับพี่ครับ300 บาททุกองค์เลยพี่ๆมองไม่ต้องพูดเยอะก็ได้ใช่ไหมพี่เนาะไม่พี่ๆบอกไม่ต้องพูดเยอะเจ็บคออย่างนี้ครับพี่องค์ละ300 บาทรายการนี้ครับพี่แหวนหลวงปู่ดูแบบนี้ครับพี่ณซ่อนหางแบบนี้มีต่อโค้ดตัวณ1ตัว เอ๊ทำไมไม่มีรอยจานนะอันนี้น่าจะเป็นแหวนอัปปาก้านะพี่เนาะแหวนอัปปาก้าผมไม่เห็นรอยจานนะพี่นะเป็นแหวนอัปปาก้าหลวงปู่ดูแบบนี้พี่ๆลองดูครับพี่เก่าดีเข้มขลังดีอันนี้เขาเรียกว่าแหวนปอกมีดแต่ไม่น้องแหวนปอกมีดแบบนี้โอ้โหดูได้ภาพได้ความเก่าแล้วครับพี่ได้ครับได้ความเก่าได้ความคลาสสิกดีครับพี่ผมดูจะเป็นเนื้ออัปปาก้านะพี่ๆครับแบบนี้เนาะลองดูครับพี่ขออนุญาตใส่หน่อยโอ้โหสวยเลยครับพี่แบบนี้แหวนปอกมีดครับพี่ผมดูจะเป็นเนื้ออัปปาก้านะพี่น้องแบบนี้หลวงปู่ดูวัดสแกพี่ๆลองดูครับพี่นี่ยันครูเลยพี่ๆไม่ต้องห่วงยันครูแบบนี้ถึงแม้ไม่มีตัวหนังสือแต่ผมบอกได้เลยว่าตัวยันแบบนี้ครับพี่หลวงปู่ดูชัดเจนครับพี่หลวงปู่ดูชัดเจนแบบนี้เอาต่อโค้ดตัวนะด้วยนะพี่เนาะเนี่ยครับพี่เนื้ออัปปาก้าแบบนี้ก็เอาแค่300 บาท แหวนหลวงปู่ดูก็เอาแค่300 บาทเท่านั้นพี่ๆครับจับคู่มาเลย4องค์ 1,000 เท่านั้นนะพี่เนาะ4องค์ 1,000 นี่พระศิวลีหลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ชิมพีมีตลับให้1ใบตลับลงยาสวยงามอย่างดีเลยพี่ๆครับนี่ดูโอ้โห ปิดได้สนิทปักเลยสนิทปักเลยนะพี่น้องแบบนี้ครับพี่หลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ชิมพีแบบนี้พี่ๆลองดูครับพี่หลังยันตรีแบบนี้สวยงามดี ตลับลงยาสวยงามเลยละครับพี่ตลับลงยาแบบนี้สวยงามเลยพี่ๆลองดูครับพี่พระศิวลีแบบนี้สวยงามดีนะพี่เนาะมีตลับให้1ใบมีตลับให้แล้ว1ใบพี่ๆลองดูครับพี่นี่ลงกล้องหน่อยพี่ๆลองดูครับพี่เนื้อผงแบบนี้ออกโซนเนื้อผงทูบเลยครับพี่แน่นๆแบบนี้มีตะกรุดโผล่มาให้เห็น1ดอกแบบนี้ครับพี่อุดตะกรุดแน่นอนแบบนี้พี่ๆลองดูครับพี่พระศิวลีแบบนี้หลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ชิมพีหลังยันตรีแบบนี้พี่ๆลองดูครับพี่มีเส้นเกษาให้เห็นไหมเอ่ยน่าจะเป็นเส้นเกษานะน้องพี่น้องแบบนี้ลองดูครับพี่อย่างนี้เอา300 บาท ไม่ต้องห่วงครับพี่ทุกๆองค์วันนี้ที่เอามาลงนะพี่เนาะ300 บาททั้งหมดครับพี่รวมมาเลยครับพี่4องค์ 1,000 เท่านั้นและใกล้จะหมดแล้วนะครับพี่ๆครับรีบตัดสินใจเลยนะพี่เนาะรีบตัดสินใจเลยครับพี่รายการต่อมารายการรองสุดท้ายของวันนี้รายการรองสุดท้ายของคลิป EP 346 ช่วงสายๆช่วง 10 โมงของวันจันทร์ที่15 เมษายนแบบนี้พรุ่งนี้เรายังมีนัดกันอีกหนึ่งคลิปนะพี่เนาะ พรุ่งนี้เรายังมีนัดกันอีกหนึ่งคลิปครับพี่โปรโมชั่นพิเศษ 13 14 15 16 ช่วงมหาสงกรานต์แบบนี้เอาจัดโปรโมชั่นดับร้อนไปให้เลยครับพี่ๆครับพระสวยๆพระดีๆพระเด็ดๆนะพี่เนาะราคาแค่300 บาท4องค์ 1,000 พี่จัดไปเลยครับพี่รายการต่อมาเป็นสมเด็จแหวกม่านเนื้อผงน้ำมันแบบนี้พี่ๆลองดูครับพี่หลวงพ่อกวยชุตินทโรพี่ๆลองดูแบบนี้ครับพี่ผสมน้ำมันตังอิ๋วแบบนี้แน่นๆเลยครับพี่ครับดูแก่น้ำมันเลยก็ว่าได้ครับพี่ดูโซนแก่น้ำมันแบบนี้เนื้อผงน้ำมันครับพี่ครับเนื้อผงน้ำมันแบบนี้พระสมเด็จแหวกม่านกดบล็อกกดพิมพ์ได้คมชัดลึกจริงๆครับพี่แกะกดพิมพ์ได้คมชัดลึกมากๆเลยครับพี่ๆลองดูแบบนี้พระผงแหวกม่านแบบนี้ผงน้ำมันแบบนี้ครับพี่เก่าดีสวยดีหลวงพ่อกวยชุตินทโรแบบนี้เห็นมวลสารแบบนี้เลยครับพี่เห็นมวลสารอยู่เนื้อในแบบนี้เลยพี่ๆลองดูอย่างนี้ถ้าพี่ๆชอบนะก็จัดไปเอา300 บาทสมเด็จแหวกม่านหลวงพ่อกวยแบบนี้โซนน้ำมันเข้มๆแบบนี้ก็เอาแค่300ครับพี่และมาถึงรายการสุดท้ายของวันนี้ พี่ๆลองดูเลยแบบเนี้ยโอ้โหบอกได้เลยว่าหายากเลยทีเดียวครับพี่อย่างนี้ผมบอกได้เลยว่าหายากเลยทีเดียวครับพี่อันนี้เป็นตะกรุดพี่น้อยแล้วด้านหน้านะครับพี่เป็นแผ่นปั๊มแบบนี้หลวงพ่อเดิมแบบนี้พี่ๆลองดูครับพี่เป็นรูปเหมือนหลวงพ่อเดิมแบบนี้มีรอยจานที่ด้านนี่ครับพี่ดูตรงแผ่นนี้มีรอยจานนะแล้วด้านหลังนะครับพี่นี่ด้านหลังแบบนี้จานยันพุทธซ้อนยันประจำตัวหลวงพ่อเดิมเลยครับพี่เป็นยันครูยันประจำตัวหลวงพ่อเดิมแบบนี้เลยพี่ๆลองดูครับพี่ยันจานยันพุทธซ้อนแบบนี้นะพี่เนาะแล้วในชุดนะครับพี่มีตะกรุดทั้งหมดโอ้โหกี่ดอกเนี่ย ในชุดมีตะกรุด6ดอก ในชุดมีตะกรุด6ดอกแบบนี้ครับพี่และทุกดอกตอกเขียนคำว่าหลวงพ่อเดิมไว้อย่างนี้ ทุกๆดอกต่อคำว่าหลวงพ่อเดิมไว้แบบนี้พี่ๆลองดูครับพี่ตะกรุดเนี่ยน่าจะเป็นตะกรุดสาลิกาตะกรุดดอกสั้นหน่อยนะพี่น้องประมาณดอกละ2นิ้วหรือประมาณนิ้วครึ่งโดยประมาณนะพี่น้องแบบนี้ครับพี่เนี่ยแล้วด้านหน้าเนี่ยครับพี่เขามีแผ่นแบบนี้เขียนว่าหลวงพ่อเดิมครับพี่มีรอยจานด้านหน้าและมีจอรอยจานด้านหลังแบบนี้เป็นรอยจานพุทธซ้อนหลวงพ่อเดิมแบบนี้ครับพี่แผ่นอย่างนี้แผ่นตะกรุดแบบนี้นะพี่น้องสวยงามดีแล้วก็มีตะกรุดให้อีก6ดอกตัดหัวตัดท้ายทุกดอกเขียนต่อคำว่าหลวงพ่อเดิมแบบนี้ลองดูครับพี่ครับแบบนี้ลองดูนะพี่น้องแบบนี้ถ้าพี่ๆชอบก็เอาแค่300 บาท เนี่ยพี่ลองดูเลยถ้าพี่ชอบนะจัดไปเลยครับพี่ก็เอาแค่300 บาทเท่านั้น เอ้าทุกๆองค์วันนี้ครับพี่ทุกๆองค์วันนี้ที่น้องนำเสนอไปนำเสนอครบถ้วนแล้วนะพี่ๆครับนำเสนอพี่ๆครบถ้วนแล้วลองดูเลยครับพี่ชอบองค์ไหนทักทายน้องได้นะพี่ๆลองดูเลยทุกๆองค์ทุกๆชิ้นทุกๆรายการที่นำเสนอวันนี้องค์ละ300 บาทเท่านั้นครับพี่ 4 องค์พี่จัดไปเลย 4 องค์พี่จัดไปเลย 1,000 บาทเท่านั้นเอ้าลองดูครับพี่ชอบรายการไหนทักทายน้องได้อยากดูรูปเพิ่มเติมพี่ก็ว่าแค่ทักทายน้องมาครับพี่ยินดีให้บริการเลยครับพี่ยินดีให้บริการเนาะพี่เนาะลองดูครับพี่นี่เดี๋ยวขอจัดสถานที่หน่อยขอจัดหน่อยจัดระเบียบหน่อยนี่เพื่อความสวยงามพี่ๆลองดูกันเลยครับพี่แบบนี้พระประมาณนี้มีเท่านี้เลยนะพี่เนาะชอบรายการไหนทักทายน้องได้ครับพี่อยากดูรูปเพิ่มเติมก็บอกน้องได้ครับพี่ยินดีจริงๆยินดีให้บริการครับพี่ครับเอ้าลองดูเนาะพี่ๆครับวันนี้น้องนำเสนอพี่ๆครบถ้วนแล้วต้องขอตัวลาพี่ๆไปก่อนนะครับพี่หากมีข้อผิดพลาดประการใดไปต้องกราบขออภัยพี่ๆด้วยนะครับวันนี้ขอให้พี่ๆทุกท่านเนี่ยครับพี่ยามสายๆวันจันทร์ที่15เมษายนแบบนี้ครับพี่วันนี้น่าจะเป็นวันสุดท้ายของการเล่นน้ำสงกรานต์แล้วนะพี่เนาะหรือว่าที่อื่นจะมีวันไหลวันที่16หรือเปล่าอันนี้เราไม่ทราบนะพี่ๆขอให้พี่ๆทุกท่านมีแต่ความสุขนะครับพี่คิดหวังสิ่งใดก็ขอให้สมปรารถนาทุกประการสุขภาพร่างกายแข็งแรงเฮงๆรวยๆปังๆกันทุกท่านเนาะพี่เนาะแล้วก็วันนี้น้องต้องขอตัวลาพี่ๆไปก่อนนะครับพี่แล้วก็อย่าลืม พรุ่งนี้ 16 เมษายนเรามาเจอกันอีกหนึ่งคลิปช่วงตอน 10 โมงเช้าเหมือนเช่นเคยนะพี่เนาะวันมีโปรโมชั่นพิเศษเหมือนเดิม300 บาท 4 องค์ 1,000 ให้เหมือนเดิมครับพี่ๆครับวันนี้น้องต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ